อย่าลืมแนะนำตัวเองด้วยนะโอเคนะครับ
โอเคเจ๊เจ๊
สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องเปรมปิติพงษ์อินวงศ์ วันนี้ผมจะมานำเสนอ รถเกี่ยวข้าวที่เกี่ยวให้กับเกษตรกร ซึ่งจะใช้รีโมทบังคับนะครับผม ส่วนในห้องที่คนขับนี่คือมีแค่เก้าอี้ เก้าอี้กับทีวี ให้ใช้แค่รีโมทก็ พอ
โอเค look at this look at the camera.
ก็ก็จะ มีภาพวาดจริงไว้ด้วย ก็เขียนไว้ด้วย ก็กำลัง แล้วก็จะออกมาเป็นแบบลงน้ำกับลงโคลน ออกแบบไม่ใช่ล้อแต่เป็นแต่เป็นล้อตีนตะขาบ ซึ่งสีก็จะออกมาเป็น แดงๆออกดำนิดหน่อย เพราะมันคือสนิมนิดหน่อย แต่ก็มีสีอยู่ แต่ออกแบบ
อ่านิ่งๆหน่อยครับ อืม
แล้วก็ก็จะออกแบบ มาเป็นเชื่อมเหล็กแค่ แค่หกอันก็พอ ก็ไปหาล้อตีนตะขาบอย่างอื่นมาใส่แทน ล้อตีนตะขาบเหล็ก แล้วก็ที่เกี่ยวข้าว มันแป้ง
อ่ามองกล้องครับผม
ก็ที่เกี่ยวข้าวเป็นมันแป้ง เป็นที่บดแป้ง และต่อไปอ่ะ ก็คือ ก็คือจะมีเป็น ก็จะมีเป็นแท่งที่ดูดเข้าไปไปใส่กันไปใส่กันไว้ แล้วต่อไปเนี่ยจะไปวางบนข้างบน ก็รถ ก็รถเกี่ยวข้าวคันนี้ไม่พ่นออกมาทางท่อ แต่พ่นออกมาทาง กล่องสีแดงๆเล็กๆนะครับผม แต่ต้องใช้ความ แต่แต่ว่าต้องใช้พ่วงที่แบบ ยาวแล้วก็
อ่านิ่งๆครับอือฮึ
แล้วก็ไม่สูงมาก แล้วก็จะบรรจุข้าวได้
ครับ
ก็ตอนเก็บก็เก็บง่ายๆแค่
ครับ
เอาพ่วงเล็กๆมาใส่และต่อไปก็ ก็เสียบพ่วงเล็กๆแล้วก็เดินหน้าต่อไปกับรถแทรกเตอร์
ครับผม จบหรือยังครับ
แล้วก็ ก็ต่อไปอ่ะ
อือฮึ
ก็พอแค่นี้สำกับช่องเปลปิติพงษ์วงศ์ครับ
ครับผม
งั้นบ๊ายบาย